ไปดูเรื่อง พรรคส้ม คนพลาดก็พลาดมันจริงเลยไทยโพสต์เนี่ย
ไม่แผ่ว
ไม่แผ่วเดินหน้าแก้หนึ่งหนึ่งสองเตรียมลดเพดานคำนึงสองปัจจัยใหญ่คือวันนี้เลขาพรรคสลายสลายุทธใจหลักเนี่ยนี่ก็เป็นทีมฟ้าเดียวกันนะอืม
อ่าใช่ครับอืม
เขาบอกว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลประชาชนเนี่ยนะที่มีต่อการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อจากนี้ไปเนี่ยเมื่อถามว่าประเด็นที่อ่อนไหวเนี่ยพรรคไปแตะทำให้คนตีความหรือมีมุมมองที่ไม่เข้าใจพรรค ไม่ไว้วางใจพรรค
อืม
เช่นเรื่องสถาบัน
อืม
คนคิดไปไกลทำให้พรรคต้องระวังมากขึ้น เลขาติ่งที่ติ่งนะ
ติ่งติ่ง
เลขาติ่งบอกว่า มันเป็นจุดอ่อนของพรรคในการสื่อสารถึงประชาชน คือที่ผ่านมาพรรคใช้โซเชียลการสื่อสารสมัยใหม่สื่อสารกับประชาชนซึ่งแน่นอนว่ามันอธิบายไม่ได้หมด ดังนั้นจึงเป็นไปได้บ้างว่าบางคำบางประเด็นอาจถูกนำไปบิดแล้วไปขยายความที่ทำให้เรากลัวกันเกินจริง แต่คิดว่าสิ่งที่พรรคประชาชนทำหลังจากนี้ในการทำให้เป็นพรรคของมวลชนจะทำให้เราเชื่อมโยงกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นการสื่อสารทางตรงพูดคุยกันมากขึ้นดังนั้นทำให้ความรู้สึกประชาชนเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนเดิม นะคะคือ พอพูดสั้นๆในโซเชียลมีเดียคนก็เลยกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งพรรคเนี่ยจะทบทบทวนท่าทีสลาวุธบอกว่าเราจะอธิบายว่าเราคิดอะไรเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเราเชื่ออะไรเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเราจะพูดอะไรเรื่องหนึ่งหนึ่งสองส่วนใหญ่เรามีอุดมคติอุดมคติว่าสิ่งที่ควรจะเป็นมันควรจะทำแบบนี้ ดังนั้นเวลาเราพูดอะไรสิ่งที่ควรจะเป็นบางครั้งก็จะหลุดจากความเป็นจริงของสังคมที่เป็นอยู่มึงก็วนชิบหายหรือว่าติ่งเว้ยซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับแต่กระบวนการที่เราใช้คือการทำเป็นกฎหมายเข้าไปเถียงกันในสภาด้วยกระบวนการของตัวเองในสภาซึ่งทำให้ความเป็นอุดมคติที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยมันจะไม่ถูกลดทอนลง
อืม
สลายุทธบอกว่าดังนั้นน่ะเวลาเราเสนอไปอย่างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่เราเคยเสนอไปไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องได้แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเสนอทำไมอ่ะ เราจะไม่ได้แบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
เผื่อต่อเผื่อต่อรองเงี้ยเหรอ ต่อราคา
เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเราเสนอเสนอเลยนะ
อ๋อ
เราจะปรับอย่างไรเสนอเลยใช้สภานั่นแหละพูดกันอย่างสุภาพตรงไปตรงมาด้วยงานวิชาการ
อย่าไปปั่นดิ
ปั่นไม่ได้แล้วต่อรองก็ไม่ได้
เออ
จะเอาพวกมาต่อรองเหรอเอาด้อมส้มมาต่อรองเหรอเอามาขู่ด้วยม็อบเหรอ หรือเอาเด็กเล็กๆมาปั้นขึ้นมาแล้วเอาออกมาข่มขู่คุกคามเหรอ เอาแบบนั้นเหรอ
เออคำถามที่ติ่งต้องตอบสังคมให้ได้ก่อนนะว่า
เออ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหรือสถาบันเนี่ยมีปัญหาตรงไหนก่อน ถูกไหม เออจะไปเอาตัวเลขว่าคนติดคุกเพราะคดีหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มขึ้นในรอบสามปีเป็นร้อยร้อยคนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ใช่นะประเด็นคือมันมีกระบวนการทำให้คนเข้าใจสถาบันพระมหากษัตริย์ผิดแล้วก็มาใส่ร้ายมาด่าทอมาเคลื่อนไหวโจมตี
ค่ะ
พอใส่ร้ายด่าทออาฆาตมาแล้วมันก็ผิดกฎหมาย
ใช่
เพราะผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามกฎหมาย
ใช่
นะเออปัญหาไม่ได้อยู่ที่สถาบันนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวหนึ่งหนึ่งสองเหมือนที่พวกคุณเข้าใจปัญหาอยู่ว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยฟ้าเดียวกันคืออะไรคุณอธิบายแบบนี้ก่อน
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของฟ้าเดียวกันคืออะไร นะ
อืม
เออทำแต่ละเรื่องแต่ละปกเนี่ยจะต้องการสื่ออะไร
ค่ะ
นะจะไปบอกว่าโซเชียลมีเดียมันอธิบายความเยอะมันคุณอธิบายความเยอะๆเป็นบทความคุณก็ทำมาแล้วอะ
ใช่เป็นเล่มๆกันทำมาแล้ว
ถูกไหม เป็นเล่มๆก็ทำมาแล้วนะไปสนับสนุนไอ้หนังสือที่มันทำให้คนเข้าใจผิดสถาบันก็ทำมาแล้ว
มันมีพรรคการเมืองบางพรรคอ่ะเรื่องจริงๆเลยบางพรรคบางพรรคนะ เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของม็อบ
อืม
ล้มเจ้าเออฉันไม่ได้บอกพรรคไหนพรรคไหนนะ
อ่า อืม
แล้วทิ้งเด็กที่ถูกจับ ติดคุกติดตาราง
อ่า
มันมีมาแล้ว
กี่คนนะกี่คนแล้วกี่รุ่นแล้ว
เออ
นะ
ใช่มันมีมาแล้ว
ถ้าอยากรู้ไปอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดียุบพรรคก้าวไกลนะ
อืม อืมอืมเพราะเพราะว่าให้ตัวอย่างเอาไว้ในนั้นอืมอืม
เออ รับหมดเลย นะ
ซึ่งเขาบอกประชาชนอาจจะไม่เห็นภาพ เราต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการเสนอขายความคิด โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้มันต้องคุยกันให้เยอะขึ้นนะนะ ถามว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร คือในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย พรรคมองว่ากฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาปัญหาต้องแก้ไขจะแก้อย่างไรให้สังคมยอมรับอันนี้แหละที่จะต้องคุยกัน อันที่สองหลังจากคำตัดสินของศาลรัฐแล้วมันเป็นการมันเป็นกรอบที่เราต้องมาคำนึง คิดว่าถ้าจะเสนอใหม่ในรอบนี้เราต้องคำนึงให้มากขึ้นว่ากรอบกฎหมายที่ศาลวางไว้กับความรู้สึกของคนในสังคมน่าจะเดินไปแบบไหนแต่จะบอกว่าเราจะไม่แก้ไขไม่ใช่ พรรคยังยืนยันว่าตรงนี้มีปัญหาจริงในแง่การบังคับใช้มีปัญหาเยอะจริงอย่างน้อยเราเห็นว่าการบังคับใช้มีปัญหาแต่มันจะโยงไปถึงตัวบทเลยหรือไม่อันนี้อยู่ที่มุมมอง เรื่องนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้นั่งคุยจริงจังเป็นการคุยในพรรคยังไม่เข้าที่ประชุม ถามว่ากลุ่มสสในพรรคมีความเล่าร้อนกันหรือไม่มีบางคนบอกไหมว่ายังไงชาตินี้ต้องแก้ให้ได้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ติงสลายุทธบอกว่าเวลามองสสในพรรคอย่ามองแบบเดียวคือในพรรคมีความหลากหลายมากสสในพรรคมีหลายระดับหลายเฉด คนที่มีความคิดก้าวหน้าและอยากเห็นแสดงความมุ่งมั่นจริงจังมีสไตล์แบบนั้นขณะที่คนอาจจะมองติ่งแบบค่อยๆเดินตรงไหนก็ได้ก็มีเยอะคือต้องมองว่าคนที่มองแบบนี้เนี่ยจะไม่พูดเยอะ เหมือนกับว่าเรายอมรับคนส่วนใหญ่แต่คนส่วนใหญ่ยอมรับเราได้ไหมเรายังไม่ได้พูดต่อไปนี้คือเรามุ่งมั่นสูงเราผลักดันเราจะแก้ปัญหาเราต้องสื่อสารออกมาให้ครบถ้วน
อืมอืม
สรุปคือก้าวไกลประชาชนยังเดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อไป
เพียงแต่
เพียงแต่ว่า
คำนึงกรอบกฎหมายอ่า
เราจะต้องปรับกลยุทธ์
อืม
สื่อสารกับผู้คนให้มากขึ้น คนในพรรคยังรวมจิตรวมใจกันจะแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองและดูกรอบของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ว่ากรอบศาลรัฐธรรมนูญแค่ไหนนะแล้วเรายังคงเดินหน้าต่อไปอืม
นี่เขายอมรับแล้วนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือเขาบอกว่าต้องอ่าคำนึงถึงกรอบกฎหมายและความรู้สึกของสังคมของคนในสังแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้คำนึงความรู้สึกของคนในสังคมเลยใช่ไหมว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรที่สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกบั่นทอน
ใช่
คนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะเติบโตมาในการกับการเห็นในหลวง
ใช่
ทำงานเพื่อประชาชนและถูกพวก คนที่คุณสนับสนุนเนี่ยมาด้อยค่ามา ใส่ร้าย อันนี้คือคุณไม่รู้สึก
อืม
เลยใช่ไหม นะ
อืม
สรุปแล้วเนี่ยนะเขายังไม่ละทิ้งจุดมุ่งหมายนะเพียงแต่ปรับยุทธวิธีเฉยๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า
แต่คือเท้งเนี่ยมันเท้งเต้งจริงดูว่าเท้งมันยืนหลังติ่งเนี่ยมันแบบว่ามันไม่มีแสงเลยติ่งมันแบบใช่ไหมเพราะติ่งมันมาตั้งแต่นู่นสมัยต้นตอ
เออ คือเท้งเนี่ยนักกิจกรรมก็ไม่ใช่ประสบการณ์ในทางการเมืองก็ไม่มีเอาว่าลูกคนรวยคนหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
อ่าลูกคนรวยแล้วก็สนิทกับพี่เอก
เอ
อ่านะถามว่า
อ
นี่สะท้อนให้เห็นความไม่มีหลักการของคนกลุ่มนี้นะ คือตอนแรกพี่ปองจำได้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าชื่อของไหมเนี่ยมาแรงจะเป็นหัวหน้าพรรค
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ ด้วยด้วยความโดดเด่นอะถ้าไม่นับพิธาเนี่ยไหมก็
อืม
หมายถึงว่าคนในพรรคกันเองนะไหมโดดเด่นกว่าโดดเด่นกว่าเท้งหลายช่วงตัว
อืม อืม
โผล่ชื่อณัฐพงษ์มาคนยังงงมายังไงอ๋อ
อืม
สนิทกับธนาธรแล้วทำไมถึงไม่เป็นไหมเพราะไม่เป็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะไม่ต้องการให้ไปประกบมวยกับอุ๊งอิ๊งผู้หญิงกับผู้หญิง
อืม
ซึ่งไหมจะเหนือกว่าอุ๊งอิ๊ง
อืม
มันก็เลยมีข่าวระแคะระคายมาว่าอ๋อมีการเจรจาขอร้องกันนะหลานเอก อย่าเอาผู้หญิงมาเป็นหัวหน้าพรรคเดี๋ยวจะทำให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเสีย
อืม
ราคาถูกบดบังรัศมีด้วยความเป็นผู้หญิงที่เก่งกว่า อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันก็ไม่มีเหตุผลอธิบาย
อืม หรือไม่ก็อีกคนบอกว่า หรือไม่ก็มีอีกคนป่ะ หรือว่า พี่ อย่าเอาไหมมาได้ไหมอ่ะ
อืม
เราทนไม่ได้
อืม
ที่เห็นไหมมันเป็นหัวหน้าพรรค
ไอคนนี้ก็อาจจะ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแล้วใช่ไหม เออคนนี้
แต่ทนไม่ได้
เออมันเด่นกว่าฉัน
ทนเห็นไม่ได้อ่ะมันเด่นกว่าฉัน
เออมันเด่นกว่าฉัน
ฉันเคยเด่นฉันเคย educate อ่ะฉันเคยเป็นผู้
เออ เออ
educate มันเด่นกว่าฉัน
นะ ก็เป็นไปได้นะ
อ่าฉันว่าอันหลังมากกว่า
เอออันนี้เรื่องส่วนตัว
อ่าฉันว่าอันหลังว่า
อันนี้เรื่องส่วนตัว
ขอเลยละกัน อย่าเป็นไหม
อืม
อืมถ้าเป็นไหมเนี่ย
เราทำใจไม่ได้
เราทำใจไม่ได้อืมเราทำใจไม่ได้อืมความอิจฉาริษยาภายใน
<laughs> เออ อืม
อืมแรงแรงฤทธิ์ริษยาภายใน
อ่า
อืมทำให้สิริกัญญาไม่ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่
นี่ถึงบอกว่าหลักการมีไว้พูดหาเสียง
อ่า
นะกับคนอื่นกับประชาชนแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยมันก็ยอมทิ้งหลักการเพื่อหลักกูบางอย่าง
คำถามคือพรรคคำคำถามคือพรรคประชาชนเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
อ่า
อย่างเดียวเลยใช่ไหมอย่างอื่นไม่ทำใช่ไหม ให้บอกมาเลยตรงๆ
อืม
อืมบอกมาเลยตรงๆ
อย่าอย่าไปพูดให้คนงงแบบติ่งเมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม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 
นี่พยายามจะขีดเส้นใต้ว่าเออเขาจะสื่ออะไรนะ
เหมือนกันเหมือนกันวนอยู่นั่นน่ะวนอยู่นั่นน่ะประดิษฐ์อยู่นั่นน่ะ จะพูดก็ไม่พูดอะไรออกมาส่วนเท้งก็ยืนตาลอย
เออเท้งก็ชอบยืนตาลอยเมื่อกี้ที่อยู่ในคลิปอะนะที่เชียงรายน่ะ
ตาลอย ก็ตาลอย
พอชาวพอพี่เขาว่าเนี่ยนะเท้งก็แบบ ไปไม่ถูกเลย
เท้งเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะเท้งไม่เคยพูดอะไรมาเลยยังไม่เคยพูดอะไรยาวๆเลยในสภาก็เหมือนกับเรียบเรียงมาแล้วเตรียมสำเร็จรูปมาแล้วยังไม่เคยพูดสดอะไรยาวๆออกมาเลยเราเลยยังไม่รู้ว่าเท้งเนี่ย
อ่า อ่า อืม
อ่อนด้อยน้อยปัญญาหรือว่าฉลาดเฉลียวเปรี้ยวปรุดปราดขนาดไหนแต่ที่เห็นได้ง่ายที่เห็นได้เลยจากจากภายนอกก็คือว่าเป็นคนบุคลิกลักษณะไม่มีความเป็นผู้นำชัด
อืม อ่าอันนี้ชัด อันนี้ชัดเจน
ไม่มีความเป็นผู้นำอ่อนแอซะด้วยซ้ำ
เออ
ตาเนี่ยไม่มีแสงเลยอืมไม่มีความเป็นราชสีห์อยู่ในตัวเท้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เท้งนำพรรคประชาชนไปนะรวมไทยสร้างชาติวันนี้นะเธอต้องทำมากกว่านี้พันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าเธอจะชนะใจประชาชน
อืม จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำไปที่พรรคประชาชนเนี่ยมีผู้นำที่อ่อนแบบนี้
ใช่
นะ
อืม
ขนาดเมื่อกี้ดูในคลิปนะเผชิญหน้ากับชาวบ้านซึ่งเขาไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยเนี่ยนะ
อืม
เท้งยังวางตัวไม่ไม่ไม่เป็นผู้นำเลยอ่ะ คือแบบ
อืม
โดนชาวบ้านแขวะนิดเดียวอะว่า เอาสิเอาที่มือต้องเปื้อนเท้าต้องเปรอะ เท้งอ๋อ จังตกใจอะอารมณ์ของคนตกใจอะ
วันนี้ยังไม่เลิกตกใจเลย
<laughs>
<laughs> วันนี้ยังไม่เลิกตกใจ มาดู คุณคุณคุณสมชัยไว้ที่หลังก่อนนะไม่มีอะไรอ่านแล้วค่อยว่ากันใหม่